หน่วยการเรียนรู้ที่ แปด ปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพและความรุนแรง ปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพและความรุนแรง ปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพและความรุนแรงของคนไทย ประกอบด้วย ปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพ สุขภาพของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก หนึ่ง ปัจจัยภายใน หมายถึง ปัจจัยที่เกี่ยวกับบุคคลโดยตรงที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ประกอบด้วย สาม องค์ประกอบ ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง องค์ประกอบทางกาย ได้แก่ องค์ประกอบที่เป็นมาตั้งแต่เกิด ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ ได้แก่ พันธุกรรม การถ่ายทอดทางพันธุกรรมมีผลต่อสุขภาพของวัยผู้ใหญ่และวัยสูงอายุ ทั้งในทางบวกและทางลบ ในทางบวก เช่น การมีอายุยืนยาว เชื่อว่าเป็นพันธุกรรม ส่วนในทางลบ คือ ทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ ได้แก่ โรคที่ถ่ายทอดมาทางยีน เช่น ธาลัสซีเมีย ฮีโมฟีเลีย เบาหวาน เป็นต้น เชื้อชาติ บางเชื้อชาติป่วยเป็นโรคบางโรคมากกว่าเชื้อชาติอื่นๆ เช่น โรคเลือดจางบางชนิด ในคนผิวดำมากกว่าผิวขาว เพศ โรคบางโรคพบบ่อยในเพศใดเพศหนึ่ง โรคที่พบบ่อยในเพศหญิง เช่น โรคของต่อมไทรอยด์ นิ่วในถุงน้ำดี โรคกระดูกพรุน
อายุและระดับพัฒนาการ โรคหลายโรคเป็นแตกต่างกันตามอายุ เช่น วัยกลางคน เป็นโรคหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจตีบมากกว่าวัยหนุ่มสาว พัฒนาการทางด้านร่างกายและจิตใจ พัฒนาการของแต่ละวัยจะมีผลกระทบต่อสุขภาพ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต หนึ่งจุดสอง องค์ประกอบทางจิต ร่างกายและจิตใจมีความสัมพันธ์กัน หากร่างกายเจ็บป่วย ก็จะกระทบกระเทือนต่อจิตใจด้วย หรือหากจิตใจมีความวิตกกังวล ก็จะส่งผลให้ร่างกายเจ็บป่วยได้นอกจากนี้ องค์ประกอบทางจิตยังเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมต่างๆอีกด้วย การรับรู้ การที่บุคคลจะมีพฤติกรรมเช่นใด ขึ้นอยู่กับการรับรู้ของตนต่อสิ่งต่างๆ การรับรู้เกี่ยวกับสุขภาพ คือ รับรู้ว่าตนเองมีสุขภาพเช่นไร ก็จะมีอิทธิพลต่อพฤติกรรม
ที่คนคนนั้นจะกระทำ แต่ละคนจะมีการรับรู้เกี่ยวกับสุขภาพแตกต่างกัน โดยเฉพาะถ้าฐานะทางเศรษฐกิจต่างกัน ความเชื่อ ปกติคนเรามักจะได้ความเชื่อมาจากพ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย หรือผู้ที่เราเคารพนับถือ ความเชื่อเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิต ความเชื่อด้านสุขภาพ คือ ความเชื่อเกี่ยวกับสุขภาพ เจตคติ เป็นความรู้สึกของบุคคลต่อสิ่งต่างๆ อาจเป็นบุคคล สิ่งของ หรือนามธรรมต่างๆ ซึ่งเกิดจากประสบการณ์หรือเรียนรู้ตามบุคคลใกล้ตัว เจตคติมีผลกระทบต่อสุขภาพ เช่น ถ้าประชาชนมีเจตคติต่อการรักษาโดยแพทย์แผนปัจจุบันไม่ดี ก็จะไม่ยอมรับการรักษาเมื่อเจ็บป่วย เป็นต้น ค่านิยม คือ การให้คุณค่าต่อสิ่งสิ่งหนึ่ง ค่านิยมของบุคคลได้รับมาจากอิทธิพลของสังคม ซึ่งจะมีผลต่อพฤติกรรมการปฏิบัติ เช่น ค่านิยมของการดื่มเหล้า สูบบุหรี่ ซึ่งแสดงว่าทันสมัย น่านิยม หรือมีฐานะทางสังคมสูง ความเครียด ภาวะเครียดมีผลกระทบต่อสุขภาพทั้งทางบวกและทางลบ ทางด้านบวกหากเกิดความเครียดทำให้เกิดแรงผลักดันในการพัฒนาความสามารถให้ดียิ่งขึ้น แต่ถ้าหากเครียดมากจนเกินไป ก็ก่อให้เกิดผลทางลบต่อสุขภาพได้ เช่น ทำให้เกิดความผิดปกติทางร่างกาย เช่น ปวดหัว ความดันเลือดสูง อัตตมโนทัศน์ เป็นผลรวมของความรู้สึก นึกคิด และการรับรู้ที่ลึกซึ้งและซับซ้อนที่บุคคลมีต่อตนเอง และมีอิทธิพลอย่างมากในการกำหนดพฤติกรรม คือการที่บุคคลจะแสดงพฤติกรรมอย่างไร ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นรับรู้เกี่ยวกับตนเองอย่างไร ถ้าบุคคลนั้นมองว่าตนเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาดี หนึ่งจุดสาม องค์ประกอบทางพฤติกรรมหรือแบบแผนการดำเนินชีวิต เป็นองค์ประกอบที่มีอิทธิพลต่อสุขภาพมากที่สุด เพราะเป็นองค์ประกอบที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แบบแผนการดำเนินชีวิตได้แก่ พฤติกรรมเกี่ยวกับอนามัยส่วนบุคคล เป็นพฤติกรรมที่ปฏิบัติเพื่อการมีอนามัยที่ดี ได้แก่ การแปรงฟัน การอาบน้ำ ความสะอาดของเสื้อผ้า การสระผม การดูแลสุขภาพของผิวหนัง การดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะสืบพันธุ์ พฤติกรรมการรับประทานอาหาร มีผลกระทบต่อสุขภาพมาก บางคนชอบรับประทานอาหาร ขนมขบเคี้ยว อมทอฟฟี่ ซึ่งจะมีผลทำให้ฟันผุ คนที่ไม่ชอบรับประทานผักและผลไม้ทำให้เสี่ยงต่อการป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ การพักผ่อนและการนอนหลับ ผู้ที่พักผ่อนหรือนอนหลับไม่เพียงพอ จะมีผลเสียต่อสุขภาพ ถ้าอดนอน สี่สิบสี่ ชั่วโมง จะทำให้มึนศีรษะ ควบคุมสติไม่ได้ ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม ถ้าอดนอน สี่ วัน ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ต่อมาเกิดการสับสน ประสาทหลอน และมีอาการทางจิต พฤติกรรมสุขภาพอื่น ๆ ได้แก่ พฤติกรรมที่คนทำเชื่อว่าทำให้มีสุขภาพดี เพื่อสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค เช่น การออกกำลังกาย การชั่งน้ำหนักเป็นประจำ การตรวจสุขภาพร่างกายเป็นประจำทุกปี เป็นต้น พฤติกรรมเสี่ยง ได้แก่ พฤติกรรมที่ปฏิบัติแล้วทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ หรือเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายแก่ร่างกาย เช่น การสูบบุหรี่ ทำให้ป่วยเป็นโรคหัวใจ มะเร็ง ปอด สูงกว่าบุคคลทั่วไป สอง ปัจจัยภายนอก หมายถึง ปัจจัยที่เกี่ยวกับบุคคล ซึ่งเกิดขึ้นภายนอกและส่งผลกระทบต่อสุขภาพสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แบ่งออกได้ดังนี้ สองจุดหนึ่ง องค์ประกอบทางสังคม แต่ละสังคมประกอบด้วยระบบย่อยหรือสถาบันทางสังคมที่สำคัญ หก ระบบ คือ ระบบครอบครัวหรือเครือญาติ ระบบการศึกษา ระบบการสาธารณสุข ระบบเศรษฐกิจและการประกอบอาชีพ ระบบการเมืองและการปกครอง ระบบความเชื่อหรือสถาบันศาสนา ระบบครอบครัวและเครือญาติ มีอิทธิพลต่อความเชื่อและพฤติกรรมของบุคคลในครอบครัว เมื่อบุคคลในครอบครัวป่วย ระบบการศึกษา การศึกษาที่ให้ความสำคัญของการดูแลสุขภาพ จะช่วยให้เยาวชนมีพฤติกรรมสุขภาพอย่างถูกต้อง เช่น การรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การป้องกันอุบัติเหตุ พฤติกรรมเหล่านี้จะติดตัวเป็นลักษณะนิสัยที่ดีต่อสุขภาพ เมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ต่อไป ระบบการสาธารณสุข ระบบการสาธารณสุขทั้งระบบบริการภาครัฐและเอกชน ซึ่งรัฐได้พยายามกระจายการบริการสาธารณสุข ให้ครอบคลุมประชากรทั่วประเทศตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ สองจุดสอง องค์ประกอบทางสิ่งแวดล้อม เมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนจะกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ สภาพทางภูมิศาสตร์ ฤดูกาล และอุณหภูมิของแต่ละพื้นที่แตกต่างกัน ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของบุคคลโดยตรง ประเทศไทยมีโรคทางเวชศาสตร์เขตร้อนที่เกิดขึ้นกับประชาชนได้แก่ โรคพยาธิต่างๆ ไข้มาลาเรีย สภาพที่อยู่อาศัย ลักษณะบ้านที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพดี คือ มีการระบายอากาศได้ดี อยู่ห่างไกลจากแหล่งอุตสาหกรรม ไม่มีเสียงรบกวน มีสุขาภิบาลที่ดี มีท่อระบายน้ำ และมีการระบายน้ำไม่มีน้ำท่วมขัง สภาพปัญหาสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ เช่น มลพิษทางน้ำ ทางดิน ทางอากาศ และทางเสียง ทำให้เกิดโรค และอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตได้ เช่น น้ำที่มีเชื้อโรคปนเปื้อนจะทำให้ผู้บริโภคเป็นโรคระบบทางเดินอาหาร